อาลัมเปเกอาลกะมะกะเฮอาลกะมะกะหังอาเลกะหัง อาซามะเกอาเลกะเมกะเฮอาเลกะเมกะหังอาเลกะหัง <laughs> นะครับ เออคาถาหมอดูนะ เออมาอีกแล้วหมอดูหมอปลายเขามาทำนายว่าบอก แหมจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ว่างั้นไง โอ้บอกว่าจะมี การปฏิวัติด้วยโอ้โห รู้อนาคตไปถึงขนาดมีการปฏิวัติ นะครับแม่ เก่งจริงๆนะหมอคนเนี้ย นะ เออหมอดูนี่เก่ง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 หมดเลยนะหมอดูเนี่ยนะครับ เออทำไมทำไมไม่ไปทำนายให้ช่วยยูเครนหน่อยว่าบอก ยูเครนเดี๋ยวยูจะเจอ ภัยพิบัตินะ เดี๋ยวยูจะเจอสงครามนะ ยูต้องรีบอพยพยูต้องรีบป้องกันตัวหรือไม่ยูก็อย่าไปยุ่งกับ อ่า อเมริกาเงี้ยทำไมหมอปลายไม่ ไม่ไปบอกทำนายยูเครนหน่อยนะบอกปิกกี้ปิกกี้ปิกกี้เบาเบาได้เบาอย่างเงี้ย เออประเทศเขาจะได้ไม่เจอวิกฤตสงครามหรือไม่ก็เออถ้าเกิดว่าบอกพี่กี้ไม่ได้ก็มาบอกคนไทยก็ได้บอกเออเดี๋ยวจะเกิดสงครามที่ต่างประเทศนะให้เราเนี่ยรีบช้อนซื้อทองกันอย่างเงี้ย รีบช้อนซื้อเงินรูเบิลกันอย่างเงี้ย นะ ถ้าทำนายแม่นขนาดนั้นเนี่ย นะครับหรือไม่ก็โอ้ยถ้าแม่นขนาดนั้นเนี่ยก่อนโควิดจะมาเนี่ยช่วยทำนายก่อนเลยบอกประเทศไทยรีบซื้อหน้ากากรีบผลิตวัคซีนรอเลย นะ เออหรือไม่จะถ้าเก่งขนาดนี้นู่นน่ะไปย้อนไปนู่นน่ะเสื้อแดงนู่นน่ะ เออย้อนไปเลยบอก เอ้าอย่าตีกันนะเดี๋ยวลุงจะมาอย่างเงี้ย <laughs> นะถ้ามันจะเก่งขนาดหรือเพิ่งมาเก่งตอนนี้แสดงว่าตอนนั้นยานยังไม่แข็งแรงอาซิงกาเฮอาเลกาเมกานังอาเลกาเมกานังอย่างนี้ป่ะ <laughs> นะ แสดงว่าญาณตอนนั้นยังไม่แข็งกล้าตอนนี้ว่าญาณตอนนี้เก่งกล้าแล้ว นะครับโอ้โห ย้อนไปอีกก็ได้อะ ถ้าเก่งกล้าขนาดนั้นเนี่ยย้อนไป นะบอก เฮ้ยปูปูอย่าโกงจำนำข้าวนะเดี๋ยวมันจะโดนไม่มีแผ่นดินอยู่เหมือนไอ้แมวนะอย่างเงี้ย นะเออนะครับหรือว่าเออตอนนั้นหมอปลายอาจจะยังเด็กๆอยู่มั้งย้อนไปเมื่อแปดปีเก้าปีก่อน นะ ย้อนไปเมื่อ อ่ สิบปีอย่างเงี้ยนะครับอาจจะยังเด็กอยู่เพราะตอนนี้อาจจะแก่งกล้าแล้ว นะครับเออน่าจะหรือไม่ก็ทำนายดวงไอ้แพนกวินหน่อยก็ได้ ทำนายดวงไอ้ม็อบสามกีบเออหนูอย่าไปชุมนุมนะ ถ้าไปชุมนุมเดี๋ยวหนูจะติดคุกเยอะแยะเลยนะอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวหนูจะแบบเออหรือไม่ก็ไอ้มือกุ้นอ่ะน่าจะไปทำนายบอกไอ้มือกุ้นในที่ปาระเบิดหน่อยนะบอกหนูอย่าไปชุมนุมนะเดี๋ยวมือระเบิดเดี๋ยวระเบิดมือพิการ นะฮะ แม่ <laughs> เออหรือไม่ก็ย้อนไปเลยย้อนไปอีกหน่อยหนึ่งใกล้ๆนี้ย้อนไปบอกแตงโมก็ได้ นะครับนะถ้าทำนายแม่นขนาดนี้น่าจะไปบอกแตงโมนะ นะถ้าจะมาก่อนการขนาดนี้ไปบอกแตงโมอย่าไปขึ้นเรือนะ เออหรือไม่ก็บอกนครก็ได้บอกนครป้องกันตัวตัวเองดีๆนะจะได้ไม่ติดโควิดอย่างเงี้ย นะ เออ ทำไมมันรู้มันเก่งไปหมดแล้วหมอดูคนนี้แล้วบอกมีปฏิวัติอีกต่างหากโอ้โห นะ น่าจะน่าจะทำนายอันนี้หน่อยนะ ทำนายลักน่าจะไปอยู่ตลาดหุ้นอ่ะจะได้รู้หน่อยเออวันไหนจะได้ทองขึ้นวันไหนทองลงหุ้นตัวไหนขึ้นหุ้นตัวไหนลงจะได้ฟังหมอหมอดูนี่แหละหมอปลายนี่เนี่ย นะครับ เออก็อย่าไปเชื่อนะฮะหมอหมอดูหมอเดานะครับ นะเออ โอ้ยทำนายแต่ละอย่าง <laughs> นะฮะอย่าไปเชื่อนะครับ